สบายดีทุกคนกับทักทายสบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่ในช่อง NongLat สายกินทุกคน กระเทอค่ะ กำลังสวงไข่สวง ป่วยทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับสาวๆเปิดเวลาคนนี่ภายในอาบน้ำนี่
ข่อย
ผู้นั้นเด้
เจ้า
ก็อาบแต่คอยคนเดียวนี่แหละ
ก็แม่นว่ะความจริงเฮ้ย
เออ
บาดแต่เมื่อวานมื้อซื่น
แม่ยังติดดากกันเลย แม่ยังติดดาก ขาวๆเลย เม็ดขาว
เออ เอาออกเลยนะ
บ่มันอันนี้
มันเป็นเนี่ย
มันเป็นขาวๆสิ
โอ้ยกระซุ่มมังกร
บ่เลยหมู่เฮาปิ่นกล่องมาพี่บ่แม่นมันมีขาบติดอะไรจ้ะ ของทาผิวก็คือใหญ่แมงมุม
โอ้ยกระซักเลยเฮ้ย
อ่ะบ่ ฮะ ของทาผิวอันนี้ก็มี
ดี บิดเลย จะซูนข่อยเมื่อกี้นี้
ฮาซุนก้นเอ้ย
ซูนกี้ข่อยกระเดินเจอเนาะ
มันดอกมันคือมีขาบติดคือเจียนี่ สบายดีสาวอาริต้าสาวผมยาว
สบายดีขยันยายแมงมุมอะไรเนี่ย
อันนี้ เออ
มันคือยายแมงมุม
ดื้อว่าแฟบมันอันนั้นบ่หลอนหั้นนะ
บ่
ก็สิแต่งตัวไปใส่ได้เนาะ
นะผู้บ่าวแล้วเนาะ
เอ้ ย
เขาแห้งว่าข่อยแห้งไปบาร์ผู้ชาย
อันนั้นอาบได้น้ำหอมค่ะ
อืมอ่านแล้ว
ทุกคนมื้อนี้เฮาก็ สิไปซอยซีนมักไว้ให้แม่ย่าสาวอาริต้าสาวผมยาวเนาะ สิไปนำไผ
ข่อยบ่ฮู้
สิไปนำอาริตา
สบายดีเด้ อ
สาวอาริตาเพิ่นสิไปเกี่ยวข้าวทุกคนเบิ่งแหน่
ข่อยสิไปเกี่ยวจังไดอยู่เฮือนแม่ก็บ่ได้ให้เฮ็ดทุกข์เฮ็ดยากปานน่ะ
คืออีบ่
จะไปเกี่ยวข่าวได้นี่
เบิ่งคนไปเกี่ยวข้าว
คนสิไปเกี่ยวข้าว
แต่งหน้าป้าจัดเต็มเนาะ
หมู่บ่ฮู้ดอกว่าเราบ่อาบน้ำนั่นน่ะ
พร้อมแล้ว
ได้คนสิไปเกี่ยวข้าว
จำเด้อนะสาว
แม่ย่าคะหนูจะไปเกี่ยวข้าวซอยแม่ย่านะคะเออ
คนสิไปเกี่ยวข้าว อ่ะปิดมาทางพี่ เอออ่ะ
หนูจะไปเกี่ยวข้าวซอยแม่ย่าค่ะ เอาเทละสองสามดอกแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวเป็น
เกี่ยวเป็นอยู่บ่
ดำเขาก็ยังเป็นหน้าเขาก็มีทางหลังบ้านแต่ว่าเห็ดปีเดียวก็เจ๊ง
จะเฮ็ด ได้จักสอบ
ขับรถไทยก็เป็นได้
ได้จักสอบ
มี18ให้ได้ข่าวอยู่สอบครึ่ง มันตายเดินเทิงนำบ่เทิง
มันอยู่เทิง
ตัวอยู่เทิงหันทางหลังบ้านหันตายเบิดทั้งหลุม
ตายเบิด
มีแต่ตัวไก่น้องหันได้แต่ซองหาย
ขนาดไก่น้องอันนั้นยังได้สอบครึ่ง ปกติผู้ไก่น้องอันนั้นเขาได้เป็น10พุ่นนะ
บ่มันแบบว่า เขาแบบว่าดินนั่นมันเป็นดินเขาป้าไว้โดนหั่นนะ ดินที่เขาบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาโดนแล้วแล้วเขาไปซื้อต่อ
แต่
แล้วเขาก็มาเฮ็ดปีแรกก็เจ๊งเลยนะ
เจ๋งเลยลุบ
ลุ
ลุบ
ลุกเยอะมาก
เขาปลูกจักสอบ
หลายเติบแล้ว
บ่
อ่ะ18ไห่เอา18ไห่อยู่เทิงหัน 10อยู่เทิงหัน16ไห่อยู่ลุ่มอีกอู้กาย18ประมาณ21
ประมาณ 4-5 สอบ
22พุ่นแหละอยู่ลุ่มอีก4ไห่
ประมาณหาสอบได้บ่
บ่ฮู้บ่จือประมาณ6สอบพุ่นปะจ๊ะ
สาวติดตายเห็นหน้าบ่เฮ็ดบ่อยากคิดอยากเฮ็ดอีกบ่
เขาแถมซื้ อก้าน้ำเขาอีกเด้
ซื้อกล้าพร้อมอีกป้า
ซื้อก้าพร้อมซื้อก้าน้ำเขามาอีกเขาขายอิหยัง หมัดละพันบ่
อืม
ขายตอนนั้นเอามาดำ
ป้า
เก่งไปแล้วเลย
บ่เคยอยากเฮ็ดอีกบ่
บ่
ให้ไอ้เพิ่งเด้พาไปเฮ็ดไอ้เพิ่งก็เฮ็ด้มา
โอ ย ดำก็ดำเธอเดียวเกี่ยวก็เกี่ยวเธอเดียวเกี่ยวจังมาเกี่ยวหรือบ่
บ่ นั่นมันก็ไผเด้อ
เออเกี่ยวเกี่ยวเธอเดียว ดำก็ดำเธอเดียวเกี่ยวเกี่ยวเธอเดียว
เอาเพิ่นเอาเพิ่นขึ้นมาเห็นหน้าเพิ่นกระโดด
พอ
มาเหมือนกันแล้ว เขาน่ะ18 19ปกติก็เกือบ100พุ่นแหล้วน่ะก็ได้
เหยียบมันเนี้ยได้
อันนี้ได้สอบครึ่ง
แม่นสอบครึ่ง
อ่า
ถ้ามีได้ประมาณ2-3สอบแล้วก็ซีได้ห้าสอบครึ่ง
อืม
ตรงมันแบบเขามันแลบเขาอีหยังหั้นนะเขามันบ่เป็นเม็ด
เขามันรีบ
เขาแลบ
เขารีบเขามันแหลบ
เอิ้นเขามันแลบ
ว่าจะเอิ้นเขารีบเขาแหลบ
โอ้เจ็บท้องเจ็บท้อง
เขามันรีบ
เขามันแหลบ
มันแหลบแบบนี้แหลบคือแหลบลีนเนี่ยบ่
มันแหลบก็คือมัน แหลบ
มันแลบกับมันรีบกับเดียวกัน
บ่
บ่คือ
แล้ว
เดียวแหลบกระต่างรีบกระต่าง
มันแหลบก็มัน
แลบมันเป็นแต่
จังซี่
แหลบก็แหลบลีนหั่นเด้เขาแหลบบ่มีเขาบ่ได้เอิ้นเขาแหลบ
เอาเขาแลบ โอ้ คอยเอิ้นเขาแลบ
เขารีบเอา
คอยเอิ้นเขาแลบ
ไปสิพาไปถามแม่ย่าจ้ะนี่
เขามันแลบ
ไป ถามแม่ย่าจ้ะนี่ไป
เขาแลบ
เอาสิพาไปถามแม่ย่านี่ เอา
มากินข้าวปะ
ใช่ไหม
เขามันแหลบบ้านชาวอริตาแบบจักบ้านหรือว่าเพิ่นเป็นน้ำเพิ่นเว้าแบบว่าเว้าแบบ
เขาแหลบ
คำอีสังวะ
เออบ่ถือกระหมู่นะ
เออ
แบบเว้าก็บ่ตรงกัน
เจ้ายังบ่ฮู้อยู่ว่าส่งกันมาปานนี่แหละภาษามันแปลก
เป็นน้ำข้นแม่นบ่
เออมีแต่ข่อยเขาเอิ้นกันแปลก
บ่แม่นบ้าน เออ บ่แม่นบ้าน
เออกลับมาก่อน
ไปทุกคนเดี๋ยวเฮาสิมาอาหารศีลไว้ให้
หาหกคน
กินข้าวแล้วบ่แม่
กินแล้วได้กินนะแม่สิจ้า
จะมาแต่อันนั้นบ่เฮือนดีบ่
เออมาแต่พูมาแต่เฮือนนะ
เออ
กินน้ำมันผักอะไรต้มผักกับอัน
สิหั่นซี้นหมักไว้ให้
ชาดา
เออ
ของหมากเลยนี่
เอาเลยว่าจับกล่องมาจับแต่กระเป๋า
กินผักคือแปลกๆวะคือผักแต่จะกินเมื่อคืนนี่แม่นบ่
เออนี่ดิเออ นี่พักไม่ค่อยกิน
สีดำเด้อ
เขาหมักเลย
กระเป๋ากล่อง
ไฟเขาเอิ้น
เขาเอิ้นว่าพักอีหยังเนาะ
เปิดไฟอีใช่ปะ
ผักอีหยัง
ผักตัวข่อยกินมันเป็นอะไร
เมื่อค่ะ
อืม
ฟัง
ผักปังเออผัก
เออผักปังผัก
ปัง
พอมากแล้ว
ลวกดอก
ป้าลวกเบิดเลยว่าผักปังแม่
บ่ได้ผักปังอามาแต่พุ่นแดกับย่างอยู่คอยเอาเรือ
เออเฮาเอาไว้เห็ดสิ้นจุ่มสิ้นดา
เออ
อันนี้สิถาม
ฮะนะ
แน่เด้ออันนะ
เขามันแล้ว
ยังมีอยู่ผักปังนะ
ว่าแม่ เขาเอิ้นมันดีบหรือมันแดบ
เขาตัวมันบ่เต็มหน่วยมันบ่อันน่ะ
สบายดี สองเจ้า
โดย
เฮ็ด ลวกผักกับแจ่วปลาแดก ให้ลูกกิน
ให้ลูกไผ่
บ่มีแนวอื่นได้
เราว่าจังได
บ่ทันแล้วบ่ทันได้ตอบนี่ถา
ว่า
เราบ่เข้าใจ
ถามเอง
อืมครับ
ถามกู
กินกินพากันกิน
เขาที่ว่าเฮา ปลูกแล้วมันบ่มีเขาหั่นนะเขา
เที่ยวมา
เขาเอิ้นเขาหยัง
มันแหลบบ่ เขาเอิ้นเขาแหลบหรือว่าเขารีบ
สวัสดี
ข้าวบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อ๋อทางไปไหนอ่ะ
ว่าเอาได้บัดนี้
เฮาเออเขาแรกคือเพิ่นเที่ยงเฮาเพิ่นเขารีบ
เฮาว่าเออว่าเขารีบมันรีบเด้มันบ่มีเม็ดนะ
มันแล้วแต่คน
เออข้าวแลข้าวลี่
แหม่ที่เราว่าเขา
แม่น
สวัสดี
แรก
เนาะแม่น่
บ ข้าวลี่
เขารีบเด้
เอ๊ะ
เขาแรกเขารีบคือกันหั่นแหละ
โอ้ย
มันแหลบมันก็แหลบรีดออกมาเขา
เออ
มันแบบก็เข้าใจบ่มันแบบมันเป็นภาษา
แหลบกัน
ข้าวลี่
ที่แบบว่าเว้าสองถอกสองเถื่อ
ข้าวลี่ได้
เอาเมื่อก็สิไปถามไม่ตายอีกเอ้า
เขามันหลอกมันแลบมันรีบมันรีบ
บ่แม่นบ่คือกันมันหลอกมันรีบมันแหลวมันแหลบเห็นบ่ต่างกันเฮ้ย
เมื่อสิไปถามไม่ตายอีกเบิ่งนี่คือกันอยู่บ่
ข้าวลี่หมด
เขามันแหลบ
เขามันแลบ
นะ
มากินข้าวเฮ้ย
จะเอามาจะใช้เขามันแหลบนี่
เบิ่งในเจอหน้ามันงานให้สุดตินซ้ำ
กินแต่นั่นเด้อบ่มีอันกินอันกินเด้อนี่เด้
อยู่ขายตื่น
กินกบกินบ่
เสาเด้
กิน
แม่ยายเฮ็ดกินสู่กิน
ปีมีปิ้งกบอีก
แซ่บอยู่บ่เฮ้ย
เราไปเด็กไปเด็กตอนนั้นแค่
กินกบก็จะไม่ว่างามจักไข่ ลอก
เอาแต่แจ่วนี่ก็ได้ห้องท้อง
เออห้องทองจะน่าจะกินอันนั้นอันนี้
บ่หุงสุกได้เนาะ
อ้าวกินนะแม่หันได้หน่วยหนึ่งมาหุงสุกข้าวกบฮะ
อืม
แซ่บอยู่เด้อ
เอาเสือเอามาต้อนอีแม่ก็เด้อ
เออเอาลูกลูก เอาลูกเอาลูก
อีแม่เราใส่ผักอีขุเลยนะ
บ่เมื่อมื้อนี้บ่
เมื่อมื้อนี่แหละ
เขาเกี่ยวพัดไว้อะไรความว่าพาลานถ่ายกี่เดียวว่ามื้ออื่นก่อน เจ้ากะ
พระสิมาเฮือน
ข้าวเรียบดูเฮือนใช่ไหม
พระอาจารย์มาเฮือน
กระจับผ้าเอาพี่ช่างมาเนาะ ความว่าสิให้พระอาจารย์มาก่อนทำบุญทำทานแล้วจังมา
เอาเขาบ่ฮู้เนาะเขามาพี่เราจึงว่า
กินกบ
ขอบใจ
หลอกนะ ทางบ้านไอ้แซงบ่ได้หลอกนางเด้อ
ความว่าสิทำบุญก่อนจะว่าอะไรจังสิคืนเมื่อ
มันกินบ่ได้ค่ะบ่ลองหนัง
ขอยยังบ่ได้กินอยู่บ้านแล้วนะ
อันเนี้ย
ก็ไป อันนั้น อยู่มื้อแรกเนาะเฮ็ดกินให้แม่ย่า หลอกนางออกตัดตีนตัดหัวออกเบิด
ทำบุญก่อนอะไรกันมาก่อน
ยังก็
ข่อยกินเบิดข่อย
ดังๆตอนนั้นปนกบยังก็
เออปนกบเบิดกลาง
เมียเห็ดปนกบเบอร์ก้าง
โอ้
อืม มีแต่กลางข่อย
บ่เอากางออก
อืม
กางกบ
ผู้จักอะ บ้านข่อยก็บ่ได้เอาออกคือกันเฮ้ย
อ่ะบ้านข่อยเอาออกมันว่าหั่น
มันเขียนหันบ้านข่อยก็บ่ได้เอาออกคือกันเฮ้ยปนกบหันนั่นน่ะสิ
ปนกบ ปนกบหั่นเมียใหญ่หั่นบ่ได้เอาก้างออกเมียน้อยหั่นเอาก้างออก
เจ้าก็อ่านเพื่อน
แล้วก็เลยเถียงกันว่าปนกบบ่เอาก้างออกอย่างค่ะ บ้านนอกเอาออกได้อ้ายหรือประมาณนี้
ในข่าววงนั้นเนาะ
อืม ช่วงหนึ่งดังๆนะ
มันเกี่ยวหยังกับบนกบเหรอ
ก็อยู่ปักเซ่ค่ะ
เออก็อยู่ปากเซ่ แม่หน่อยหันอยู่เวียงก็มาปากเซ่
เข้ามาเที่ยวปักเสบ่อยู่บาผัวไปฝุ่น
อืมต้องมาหาผัวเขา
สัวเนาะ ขย้อนปนกบ ปนกบเอากากออกคันบ่เฮ็ดกินเลยนี่
บอกควันเมียให้เมียน้อยฟัง ว่าเมียเห็ดปนกบบ่เอาก้างออก
ไปถามไอ้แซงอีกเด้อ เจ้าสิกินอยู่บ่ปนกบใส่กาง
เจ้าก็สิมาใจออกนะคนละเงึด กบตัวใหญ่กับบ่ว่าเฮ้ย
พอข่อย
พอเจ้าบ่
นี่บางคนเขาก็ใจออก
กบตัวใหญ่เนี่ยเออพอใจอ่ะ
มันแข็ง
อันตัวน้อยๆอะค่ะ
ถ้าข่อยมากแล้วกระดูกมันค่ะกัดสนมันเห็นบ่กระดูกอ่อนมันปัดปัดปัดหันปึ๊ด
อืมเดี๋ยวนี้
สุดเลย กินปูนี่ดอกกินแต่กระดูกมัน
แมวเอ้ย
กบอยู่ใส่หาจ้องตะขาแหละ
ก็ของแสบมันอยู่ที่หมองคาเนาะโตกะ
จ้องตะขา บัดป้าผัดจ้องหัวกับพื้นท้อง
มาเจอกันทุกคนขออนุญาตกินข้าวก่อน
เห็นยังเฮ้ย
ว่าสิซอยซี้นไว้ให้ แม่ไอ้เผิงเฮ้ย ว่าสิมักซี้นนี่กะโมใส่2 ขีดกามซำนะนี่
เอามันต้องกามเดี๋ยวมันจึงซอยอันนี้เฮ้ย ทางเขาต้องแป้งเนื้อดี
บ่แม่นเมดสไลด์เลยเฮ้ย เมดเท่านี้ก็พ่นเอาได้เฮ้ย ป้าบรรยากาศให้ได้เย็น
ๆเอาเฮ็ดเฮ้ย
ตกเซล้างมา กามแห้งอีดีเลยนี่แห้งจนว่า
ติ
อันนี้
เอาบ่บ่นี่
กูได้ ไม่อาสาสา
แม่ย่าแกสารมาให้แล้วทั้งผม จัดสารให้ลูกไผ่ถ่ายคลิป
ว่าลูกไผ่อะ สิด่างผัก <laughs> บูซา เมียเอาสารมาให้ แข็งอะไรโอ้
ไปจะซอยสี่อยู่หันมาละ
เออ
เนี่ยมาซอยนี่มันแซงนี่
มันเปื้อน
ก้อนอันนี้
เนาะมันมีบ่อนโกงกัน
มันมีหนามมีในอยู่นี่
มันมี
กาบทองก็สิออก มันกาบแห้งอันนี้
ความหมายคือมันเปียกนะ
มันมีอันนั้นมันมีอันนี้อยู่
เอาซอยอันนี้ก่อนซะมันมึงก่อนซะ
ซอยเป็น
ซอยอยู่พี่นะมันแจ้งเลย
ลูกเต๋าเฮ้ย
มาพี่นะ
จะได้นั่งอยู่น้ำกัน
เอาสีออก
จะไปซอยสี่คนซอยพัก
มาพี่มา
มันบ่ออกติ
แช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนน้องรัด
เออไปล้างผักก่อนซะ
มีดขาวๆแม่เอ้ย
มีให้เขาอยู่นี่ผลนี่
มีเขาอยู่แต่ว่ามันนั่นนี่
มันกาบโผเออตัวนี้ก็ยังลาดได้อยู่
แช่ไว้ก่อนน้องรัด แช่สีไว้ก่อนซะ ไปหาเห็ดแนวอื่น
ตักน้ำใส่ก่อน
จะเก่ากระเพาะพ้นกับข้าวนะ และผัก เวลามาก
นี่เฮ้ยตัวนี้ขาว
มันบ่ได้มันบ่ได้ให้มันแช่ไว้ก่อนมันแข็งแห้ง
แช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อน
นี่บ่บอลหลังผักเออบอลจ่ายผัก
ระวังมาคนนั้นแหละค่ะ
อาซ้ำบ่
เด็กก็ถามดีจ้ะ
อยู่ในนี้ก็มี
ฮะ
บันมีก็มีหลายแท้
ปะไว้ในห้องห้องลับเนาะ เอาไว้ในห้องลับ
สูบเลยบ่ฮะ กล่องนะสูบไปนะติ
สองสามหน่วยเนาะ
ซุ่มจะได้เฮ้ย โอ้มันบ่เห็นมันหย่อนแสงป้าบักหุงแล้วหลายอีหลี
อยู่ขึ้นไป นี่ก็มีแซ่บแสบตำหูกรอบกรอบ
แม่นบ่
ต้องตำปะล่ะ
ตำไข่ก็
มาฟังเรื่องหมัดเดียว
ผักเส
ของอร่อยนะซุนจอง
นี่คุณ
ใช้เบิร์ดเลยผักปังนะ เห็นหมัดเดียว
อ่ะผักปังสองหมัด
อ่ะเขาซื้อมาสองหมัด
กะสองมัด
เอากระสองมัดก็
จะบอกว่ายังอยู่ไปซื้ออยู่หันจะปะ
ไปเก็บอยู่หันแล้ววะ
แล้วไปเก็บอยู่หัน
เก็บอ่ะ
ถ้าจะเอาอีกบ่สิไปเก็บให้
ก็เฮ็ด อันนั้นเด้มันคือไอ้ข้าวเปียกเขาเด้
เออ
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 สิ
ก็เลยสิบ่
ยังครึ่ง
ยัง
ให้
หนึ่ง
หลายอยู่ปะ
มันยั่งโอ้ย
เก็บ
บ่
สิบ่ให้
อยู่ใส่
ให้มันเบิด
มันเบิด
บูดเฮือนแม่ชานั่ง
เดี๋ยวสิให้ปูไปเฮ็ดคลิปเก็บผั
บ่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 
กปัง
มันบ่ยาก
มือบ่ยาวซะ
หยอกผู้บ่าวไปนำเลยมาหาเห็นผู้บ่าว
จักใส่ผู้บ่าวเฮ้ย
เด้มา
หมู่ไปแล้วลงหน้าเบิดผู้บ่าวกะ
ไปหาผู้บ่าวอยู่นะ
ไปเกี่ยวเขา ให้คอยเกี่ยวข้าวซอยบ่อ้ายจักว่า
ไปเอาบ่
เจ้านายเขาสิไปเอาเขาสิถ่ายคลิปกันเนี่ย
เออ
มาผักบกมา
แล้วก็ถามล่าถามหยาอยู่นานเด้อ
ซอยอันนี้เด้อบ่
ถามยาได้
แม่ยาชอนน่ะเด้
แม่แม่ยังน้อยฮะ
เออแม่ชาวนางฮะ บ่แม่นได้แม่นางหน่อยแม่นางจันชุกพูนทางพูน
บ่ฮู้แล้วซะ
ทางบอล อันนะบอลชุจะไปเฮือนดีหันเด้ไปกับชันเด้หัน
ไผซันเดย์จักอยู่บ่ ซันเดย์จักอ้ยู่เดี๋ยวซันเดย์พาไป
โอ
แม่ของบุมบิมหั่นเด้
อืม
ไผคือบุมบิม
เฮือนอะไรดิเฮ้ยเฮือนเฮาไปมื้อลิ้นไผ่เมื่อคืน
โอ้
คือบ่เด้คนอันน่ะ
เพื่อนดีค่ะ
เออเฮือนดีหันแหละนะ
คนปาดพักหั้นนะ
อันนั้นหันก็น้อง
สิเฮ็ดเองบ่นี่สิไปจับกล่องนี่
มามามา
น้องแม่หันละอันนั้นก็
โอ้
มันอ่อนเฮ้ย
เอาผู้ใต้เห็นไผแต่ดูเคยแล้วบ่
ผัวลาว
ผัวลาว
ผู้ชายหันล้านเคย
หลาน
ผัวนั้น
ผัวนางจันชุก
ก็แสดงว่าดูเคยแล้วบ่
บ่แม่นผู้ยายเรานั่งอยู่หั่นใด
อันจันชุกหันลูกน้องของแม่นี่ลูกแม่ช้อน
พี่น้องเราหลายนะเบิดบ้านนี่แม่นเบิด
เฮาเอิ้น
จนงงว่าจักผู้ใดเป็นผู้ใด
เฮาเอิ้นเราพอเฮาเอิ้นภาษา
เอากับว่าหลานเคยก็แสดงว่าลูกเคยแล้วเสีย
ก็น้องแท้ๆน้อง
ก็ลูกเคยลาวนี้แต่ว่าบ่แม่นผู้อันนั้นเมื่อคืนนี้หั้นน่ะเขาย้านจะเข้าใจว่า ผู้เรานั่งเมื่อคืนบ่แม่น
บ่แล้วผู้บ่คืนนี่แล้ว
ว้าว
เออ
ก็สิขี่รถเมื่ออีซัง
ไป
เออ เขาก็คือเฮานี่แหละไปหลิน
ก็คิดงานกรรม
เออเข้าไป
อืมงานดี
เพื่อนกัน
อืมเกิด
มาเพื่อนกัน
แต่ว่าเป็นร้านของอันนี้ร้านเคย
ร้านเคย
หลานเคยของแม่ไอ้เพิง
อืม
เออ
ก็แสดงว่าเป็นลูกของน้องแม่ไอ้เพิง
เออ
เมียเราค่ะ
อืมเอา
ผู้ตายหันเป็นลูกเคย
ได้ไหมกะ
บ่
อ่ะ
น้องแม่ น้องแม่ของอันนี้
เออก็เขาเว้าถือแต่ว่า
แต่ว่าน้องของลาวนี่
น้องของ
เศร้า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 ซอยพักซอยพัก จนมันสิ
น้องแม่ของแม่ซูนแต่บ่แม่นน้องแม่ไอ้เผิง
เออ
แต่แหละ
จนมันสิบ่จบบ่สิ้นเฮ้ย
ว่าไปบ่ได้อะไร
เอ้า
อ่ะ
ยาแหละ
เอา
เถียงกันไปกันมาเห็นบ่
สมมุติคือเจ้ากับอลิสนั่นเด้แม่ละว่าเอื้อยกับน้อง
เออเอออ่ะ
หันเด้
ถึกแล้ว
แสดงว่าอัน เป็นอ้ายเคยของอาจารย์เตื้อยบ่
แม่น
เออ
เป็นน้องเคยของไอ้เพิงอีกเทื่อนึง
แม่น
อ่ะถือเขาว่านะ
แม่นสาว
คนอะไรเข้าใจยากจัง
อย่าให้คลิปมันยาวดิ
เอา บอก
บ่แม่นดอก
มันยาวตั้งแต่เขาแหลบเลยเฮ้ย
เขาจะให้คลิปเขาจะให้คลิปมันยาว บางเทื่อ
โอ้ฉันว่า
FC บางคนก็บ่เข้าใจคือข้อยสินะข้อยก็เลยแกล้งไปแบบซั้น
เออเออ เออเออโอเคสรุปแล้ว
หั้นแหละ
เป็นร้านเคย <laughs> เป็นอันน้องเคยของไอ้เพิงเออเข้าใจง่ายแต่ว่าคนละแม่ เข้าใจอยู่บ่
ก็ลูกเอื้อยลูกน้อง
ก็คือว่าน้องเคยก็ไอ้เคยก็ถือแล้ว เป็นเอื้อยแม่ผู้อันนะเป็นเอื้อย
เอ้า เอาเราบอกเมื่อกี้ว่าเป็นน้องเนาะ
เป็นเอื้อยสาวซ้อนค่ะเป็นเอื้อยของแม่ไอ้เพิง
พอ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 ซอยพักซอยพัก
ไอ้เพิงคือเอิ้นน้าสาว เบิ่งมามื้อนี้ได้เอาเงินไปให้เด้อน้าสาวอยู่บ่เหรอ
ไอ้เพิง ไอ้เพิงหันนะสาวสอน
เออ
น้องเจ้าว่าอันสาว
เป็น
แม่น
ซ้อนนะ
น้องก็ยังว่า
แม่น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 น้อง
โอ้ เราว่าเจ้าเป็นเราเป็นเอื้อยเจ้าเป็น
ว่า
เป็น
น้อง
โอ้
น้อง
น้องน้องคิงนี่ผู้หญิงสองคน
ข้อยก็ว่าข้อยจำผิด
แสดงว่าเจ้าอัน
เป็นเอื้อย
เจ้ายังสาวอยู่สัน
ว่าซั่น
เขาจะ
นี่แหละ
เฮาเราว่าเจ้าเป็นน้อง
น้อยอะไร เห็นจะนุ่มบ่
ขึ้นเมื่อนาบาป้อนให้ได้นาบาป้อนให้น้องผู้ที่สาม
เป็นจังไดลาวฮะ เป็นจังไดลาวเดี๋ยวนี้ฮะ
น้อง นาบาป้อนฮะ
แข็งแห้งแล้วบ่
แข็งแห้งแล้วได้มาวันชื่น
เออ
นาบาป้อนหันผู้
แล้วก็อยู่ในบ้านนี่บ่หรือว่าเราไปไส
เราก็อ้วนขึ้นแล้ววะ
เสปูน
โอ้
เราอ้วนขึ้นแล้ววะ
เราเห็น กะ
เราอ้วนขึ้นแล้ว
ไฟฟ้า
โอ
บ่
เออ้ โอ้ยแล้วได้ลูกเอ้ยใครได้จะตายนี่แหละ
เกือบเนาะ ปูซ้อนก็บ่ได้มาเลยเห็นบ่
บ่ได้มา ปูช้อนหันเป็นน้องของปูไส้
พอไอ้เพิ่ง
อืม
หมดเท่านั้นแหละสองคนไหนน้องแหละ
เออพี่น้องทางอันนั้นทางพ่อ
ปูช้อนปูไส้
มีแต่ซองไอ้น้อง
<laughs> บ่ใช่
เนี่ยชุนแหละเป็นเมียปูไส้
พี่ดอกลายสิละงง
ผัดว่าแม่ปูไส้ อ่ะเอาไปเรียกว่านาซาซอนเออนาซาซอนหันว่า
อืม
ผู้หันหูจักอีตา
อืม
คนนี้ยังบ่จักว่าผู้นั้นเป็นเอื้อยเจ้านาซาซอน
จักนาทีเด้อเฮ้ย
เอา
8 นาทีที่10 นาทีเออ
เจ้าเป็นน้องเรา
เออ
เด้สิได้30นาทีเด้บอกยังอีกบ่นี่
เดี๋ยวที่เขา Netflix ได้แล้วเนี่ย
เออก็
บ่
จักหน่อยจึงเจอกันซั่นได้วะหมู่จะสิบ่อันนี้นะ มันก็ อิหยัง เด็ดผักมาโดนสินะจักหน่อยจึงเจอกันทุกคน
เดี๋ยวเจอกันตอนซอยศีลนะทุกคนเนาะ
เจปูนนั่นละ
แม่ตอนมักศีลซะ
ว่า
ตอนมักศีลก็ได้
เนาะ
เจปูนนั่นว่าหันเขายังบ่
ทุกคน เปลี่ยนกันเนาะเมื่อกี้เฮาเด็ดผัก แล้วก็ซาโพเพิ่นเป็นคนด่าง
ศีลค่ะคือสิบ่เกิดนะทุกคนเพราะว่ามันแข็งแห้งอีหลี
เออ กล้ามขึ้นน้ำก่อนนี่
สบู่ว่าโอ้ยซีนเฮาสิแข็งบ่น้อ
บ่ข่อยย้านมันนั่นนี่เด้
แต่ซอยยากคนน่ะต้องแข็งก่อน
ตัวแข็งนี่ได้ซอยยาก
บ่ข่อยลงคิดว่าเฮาต้องคัน
แข็งแข็งโป๊ะ
เนาะ
เฮาสิแช่แข็งเฮาต้องมันมี
มีดสไลด์
อันมีสไลด์เออข่อยลง
แต่ว่าเราบ่มีมีดสไลด์เรามีดมือ
ตอนเฮาแบบผู้ที่ขี้นเออซีนมันแข็งโต
ขีด
เอาไปซอยไง
ขีดมาเฮ้ย ขีดอีกแล้วเล่มาโฮงก็ไปปิดเด้
คนทำลายหลักฐานฉันไปหมดแล้ว
เอียง
เมื่อคืนนี้ฉันไม่รู้ว่ามันมีถังอันนี้อยู่แล้วฉันก็โยนข้ามมาเลยแล้วก็มีแต่เส้นเส้นเต็มเลย
ทางเป็ด เป็ดกินไปแล้ว
เนี่ยไปไหวญี่ปุ่น
ก็อย่า
ปิดอะไรไหม
แล้วก็ยังบิด
คง
แรงก่อนยังบิด ได้ซองหมากกูได้เฮ้ย
คงสุกหลายหลาย
พอฉันชอบมาหุงสุกด้วย
อยู่กกนั่นกับบักลาย เฮากำลังพักฐานเนาะสีหันก็คือสีป้าให้แม่ป้าใส่แหละเป็นคนซอยเพราะว่ามันก็คำเลย สิพาสาวอริตาเพิ่นไปเกี่ยวข้าวทุกคน เพิ่นสิไปถ่ายคลิปเกี่ยวข้าวสิได้จักมัดเด้เนาะเบิ่งคนนี่เนาะ
ประมาณหนึ่งก็พอคอนเทนต์เนี่ย
โอ้โห 3นาทีเองมัดหนึ่งก็เอาเลยได้มา
คอนเทนต์ บ้าปะ
เจอเธอละเซนเลย
นั่นแหละเห็นเล็บเด้
เฮาก็สิพากันอันนี้เด้เนาะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้
แม่จะมาเห็น ในติ๊กต็อก
เวียกมันบ่
เฮาก็สิ จบเพียงคำนี้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อทุกคนเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาในเด้อ
โอ้ เปิดประเทศไปว่า โอ้ยไปได้สิแล้วปูเอ้ยสิประมาณนี้นะ
ที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ส่องพวกเฮานำในเด้อทุกคน
ปลาไซเอาฝากส่องไหม เร็วๆฝากส่องร้านแน่
อย่าลืมเบิ่งคลิป NongLat สายกินยาวๆแล้วก็เบิ่งโฆษณาแล้วก็สาวปูพีเค
อย่าลืมส่องฟ้าใสซันเดย์นี่เด้อทุกคน
ว่าต้องโหนก
เอางามๆเลยก็
อย่าลืมส่องฟ้าใสซันเดย์นี่เด้อทุกคน
อ่ะ
อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เฮานี่เด้อ
แอบ
ติดตาม
อย่าลืมกดติดตาม
ดองว่าวนะไม่ได้บ่แม่นสิเว้าผู้เดียวได้เป็นได้ไหน
ซันเดย์ก็ให้เว่ากลัวเป็นกว่าเอื้อยอีก
โอ้ ว่าอยู่ในกล่องคือ นั่งยิ้มอยู่
เอื้อยบ่มีโอกาสให้น้องว่าว <laughs> ว่าก็มีแต่ว่าสับกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
อย่าลืมซ่อง
สาวปูพีเค
เอา
อย่าลืมส่องซับปูพีเคด้วยทุกคน บ๊ายบาย
รอแล้วนะ
บ๊ายบาย